ป้า นี่ใครให้ป้ามาขายผักหน้าบริษัทผมเนี่ย ป้ามาขายผักหน้าบริษัทผมแล้วผมจะเปิดบริษัทยังไง
พี่ครับพอดีผมเห็นบริษัทพี่ไม่เปิดผมก็เลยเอาผักมาวางไว้ จะได้ขายผมขอขายแป๊บนึงได้ไหมครับ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวป้าเด็ดย้ายให้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผักนี้ขายไง
ผักเนี้ยเป็นผักปลอดสารพิษ ป้าปลูกเอง ขายมัดละสิบห้าบาท ถ้าน้องจะเอาอ่ะเดี๋ยวป้าลดให้เหลือมัดละสิบบาทค่ะ ป้ามาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้ขายเลย
ทำไมขายถูกจัง เอางี้ เดี๋ยวผมให้ป้าพันหนึ่งผมเหมาหมดเลยนะ จะได้ไม่ต้องเกะกะหน้าบริษัทผม อ่ะ
ไม่ได้ค่ะ พันหนึ่งมันเยอะเกินไป ผักทั้งหมดที่ขายเนี่ยยังไม่ถึงห้าร้อยเลยค่ะ
ป้าเป็นอะไรของป้าเนี่ย สมองมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย เหมาหมดก็ไม่เอา ไม่ขายก็ไม่ขาย
แม่ครับทำไมพี่คนนั้นดุจัง แล้วแล้วว่าเราไม่ขายแล้วมั้ง กลับบ้านกันเถอะ
แม่ครับผมอยากกลับบ้านแล้วครับ
เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นป้าคนนี้ไหม ที่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ขายมาขายผักหน้าบริษัทผม แต่ป้าแกน่าสงสารมากเลยนะครับ แกมานั่งขายผักแต่เช้า ตอนนี้ยังขายไม่ได้สักบาทเลย นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับ แดดร้อนมาก เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านหน้าบริษัทผมช่วยเข้ามาอุดหนุนป้าแกหน่อยนะครับ หรือช่วยเข้ามาซื้อ ผักแกหน่อยนะครับ แกจะได้กลับบ้านไว
ป้าครับ แล้วสามีป้าล่ะครับ
ตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ครับผักนี้มัดเท่าไหร่ครับ
มัดละสิบห้าบาทค่ะ
เดี๋ยวผมขอมัดหนึ่ง ครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
ไม่ได้ค่ะ ป้าต้องทอนค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาเพิ่มอีกมัดหนึ่งเลยกันนะครับ
ขอบคุณครับ